สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นน้ำ ลำเพลิน Official ครับ <coughs> วันนี้เพิ่งตื่นครับ ออกมาซื้อของ ออกมาซื้อสเปรย์ฉีดสูตรอยู่ที่โรบินสันนะครับ ลืมมามือนี้เข้าไปนัดกันกับแม่ปุกลุกนะครับ ตอนแรกว่าสิไปนอนบ้านเพื่อนแต่ว่า ผมแวะมาซื้อของก็เลยได้มาเปิดห้องนอนใกล้ๆโรบินสัน101นะครับ ตอนนี้ซื้อของได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาแม่ปุกลุกที่บ้านกันครับ เดี๋ยวขับรถก่อนครับ ไปเจอกันที่บ้านแม่ปุกลุกเลยครับ พี่น้อง ถึงบ้านแม่ปุกลุกแล้วแต่ว่าแม่ปุกลุกบ่อยู่ เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อกับข้าวอยู่ เดี๋ยวสักพักเราสิลงไป เบิ่งบ้านเพิ่นพี่น้อง พุ่นนะ เป็นบ้านเราอีหลีอยู่บ่นี่
ก็แม่น
ป๊าดหลังบักใหญ่บักโต เพิ่นน่าจะหัวก็เกี่ยวข้าวเพิ่นตากข้าวมีหมาน้อยพร้อม เดี๋ยวถ้าเรามาเราจั่งสิลงไปเทื่อเดียวเพราะเราบ่กล้าลงไป จักสิมาจั่งใดมื้อนี้มีของมาฝากแม่ปุกลุกจากเมืองนอก เสแม่ปุกลุกลองกินเบิ่ง ป๊าดบ้านเรากำลังงามปานนี้ตัวเธอ เอาทาแม่ปุกลุก มันจะได้ยินเสียงไหมอ่ะ เดี๋ยวถอดอันนี้ออกก่อน อาจจะมีความสั่นนิดหน่อย เขามีของมาฝากแม่ปุกลุกหน้ามือนี่เป็นชีสนะครับ อยากกินชีสก็เลยซื้อมาเห็นเขากินก็เลยอยากกิน ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผมกินไปแล้วแหละ มันก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อร่อยเดี๋ยวจะเอาไว้แกล้งแม่ปุกลุกนะครับ เดี๋ยวถาเพิ่นมาก่อนข้าวหนึ่ง เดี๋ยวถามเพิ่นว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้มึงอีกรอบหนึ่ง ไปรอแม่ปุกลุกก่อนครับ
ไผสิก่อน
จ๊ะเอ๋ นี
สอง ห่นึ่งสองสาม สวัสดีจ้า พี่น้อง
มาเยี่ยมผู้ป่วย
เขาบ่ได้มาเยี่ยม
ให้มาหยัง ให้มาให้เขา
ให้เขาเออ ไปให้เขา
โอ้ย
เฮ็ด ฮะ
มันสิคาย
เอาค่ายสกอน
เอา
ผู้จะเปียวอยู่โรงเรียน เออ เฮ็ดเป็นบ่
กอกแล้วก็สิเอาขึ้นรถตัว
โอ้ย ใส่เอาขั้นไหนมา
นั่นดี
ไม่ได้หน่อยถุงเหมือนรุ่นเอารถใหม่มา
มันมีขั้นเดียว
เอาคือเสียงวางสัตว์
เสียงบ่มีแต่มื้อคืนพุ่นเด้
เอาตั้งไว้เลยได้งี้ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปเนี่ย
คุณน่ะ มาพอเลยเด้มีของมาฝากอยู่เด้
โอ้ยมีหอดของฝาก
แมนเจ้าต้องกินเด้
ไม่มันพิษเบาหวานมาล่ะ คือตีคิ้วใส่กัน
กินอยู่บ่ กินได้อยู่ดอก มันไม่หวาน
เออ
เดี๋ยวไปเอามาให้แป๊บนึง
นี่ยังเนาะ
มันแพงมากเลยนะ ต้องกินนะ เดี๋ยวเรามีของมาฝากให้ลูก คุณ มานี่ อาถือ
กินอะไร
ให้ลองกิน
เนี่ยอย่างน้อเนาะ ให้ลองกินพะนะ
เอามาแค่แกะ
กินได้อยู่ติฉีด กินได้แหละมัน
กินได้แต่กินไม่เยอะ
อยากกินตำบักหุ่ง
ฮะ
อยากกินตำบักหุ่ง
อยากกินตำบักหุ่ง
เออ
เว้อเว้อฟานบักหุ่ง
เอาหุ้งเพิ่มอ่ะ
ไอ้เด้พูดตำบักหุ่งแม่พูดน่ากินมาหรอแม่พูด
เอากับ
อะไรนี่
บ้านแม่บ่เนี่ย
เออ
ป้าลังบักใหญ่บักโต
อันยืนหลังหน่อยจะเป็นเสียงหน้าไหม
ครับ
เอาเจ้าขึ้นในปฏิทินข่อยก่อนหมู่
คือเห็น
ใช่ล่ะ
อันนี้
คือเห็นนะ
ขออนุญาตเด้อ
คือเห็นอันนี้คืออะไร ใช่ครับ เนี่ยจะไปกับเขา อันนี้คืออะไร ชีสพาราพี่น้อง
แมนครับ67หรือ 68มันกินได้
เอาขึ้นมาเห็นมันสุกก่อน
ปีใดล่ะนี่
เป็นอะ
เหมือนนมบูด
67อันนี้67
ไว้
พุ่นเพิ่นได้ปฏิทินเฮาก่อนหมู่
เป็นได คักบอ
มีวันหยุดวันอะไรไหมลูก
คักบอ นี่ปีนี้ละนี่
ฮะ
ปีนี้ละ
ปาดก็เฮ็ดดีแท้
ยำอันดำๆกับยำมันบ่นี่
อันใดอันแดงๆกินบ่ได้
ที่ โอ้เอาน้ำบูดมาสู้กันกินมันนี่เอา หามเอ
แซ้
ย่
บ
อะไรจักบาทไปนี่
ดูแม่ดู
200
อัน
200 อ้าย
ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อครับน้ำแม่ปุกลูก
สั่งได้อันละ200หักจากคาอัน
ตาทงบอกคะ
เออจะเป็นมาไล่ คาเราลงรางวัล
อีสาน
ว่าก็แป้งโตขึ้น
อบเนื้อเฮ็ดอัน ที่ยังต่อ
นี่อันนี้มีอีกมีอีกมีชีสอันนี้อีก
น้ำตก เราจะคือหาคนซ้ำนี่พ่อไม่สิไปเปลี่ยนอสมออันพยาบาลนี่อยู่หมอนี่อยู่
ไฟ หมออยู่ใกล้ๆอยู่สิย่านหยัง <laughs> อันนี้ซีมอันนี้จืดอันนี้อาจจะกินง่ายกว่าอันนั้น
รอกินไปโหลดอย่างยัง
นี่กินอยู่บ่นี่ บ่มีน้ำตาล
วันหยุดก็มี
นี่ปฏิทินโอ้ยเขินอ่ะมีคนทำปฏิทิน พอต้นไว้เนาะเฮ็ดให้
เขินหยัง ฮะ
พอต้นเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งบ้านแม่ปุกลุกพุ่นน่ะ
มาหอดบอกมาอะไรให้เขามาถ่ายคลิปตั้มกัน
ป๊าด คันให้เขาก็สิเอาเมื่อนำโลดแล้ว
รอบ่
มันบ่คือตัวจริงนะ
ต้นหน้า มาหอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพชรนักกิจจะไป
อย่าอีอ้วนเด้
ไปเดี๋ยวไปทำเฮ็ดแนวกิน
อ
บ่ไกลดอกฮะ
เฮ็ดแนวกิน
ก็กลายเป็นนี่
ตรงไปเรื่อยๆบ่
ไตน้ำเสร็จนี่อย่างเดียวเลยแล้วก็พูน
อย่าง
พูนไปแต่ไกลแท้
มันทางแคบไกล
เธอไปจอดไว้โรงเรียนก็ได้เข้าไปแล้วไปจอดไว้โรงเรียน จอดกันยางลัดหลังไปโรงเรียนนี่ก็เป็นหาดเวทีแล้ว
จอดไปนี่เขาก็ย่างไปเอา
จอดไว้นี่ก็ได้แต่ว่ายางกับสิมันหลาย
จะไปก่อเขาอีหลีติ
สิเอาว่าสิเอาจักถุงกับไปเอาทำไม
บ่เว้าหยอก
เอาโลด
เอาไปหยัง
เอาไหม
สภาพห้างบ่มากอกเขา
ไอ้สามใส่จักสอบนี่มากอกเขานี่
บ่ได้ตื่นมากอก
ถุงนี่แม่มัดถุงเราคือบ่เอาไปไว้ในนี่แม่
เอา
เจ้าภาพห้างบ่มากอกเขาช่วยกัน
เอาเจ้าภาพที่จะเอิ้นคนมาอันเฮ็ดสิเนาะ
นอนเล่นเฉยอยู่
ก็เป็นบ่ก็ว่าเขา
เป็นอยู่แต่ว่าบ่กอกดอกมันคาย
ใช่จะไปยืนตรงเฮ็ดหยังบัดเหนียวเออ
ขึ้นงานมื้อแลง นั่นแนวอยากได้
มันหยังน่าไป
หมา
เอาขอเพิ่นที่หลังขอคุณหมอนั่น
เอาจะมีวงกลองยาวติ
โอ้ยมีหอดวงไฮโล
เอาอีหลีจริงจัง
วงแข้งเหมือนกันดี
ของเจ้าบ่
เออนาฏศิลป์ ร้อยเอ็ดก็ออกมาเป็นวงกลอง
บ่ สาวน้อยยุคใหม่
มีใครเลี้ยว
ตอนนี้กี้เราเป็นคนมีฟิกด้วยนี่
เป็นหยัง คิดให้รู้อ๋อ
บ่เคยได้เป็นเจ้าจักเทียเดี๋ยวนี้เศร้าเป็นเจ้าแล้ว
เป็นหยังแทน
เป็นว่าหวาน
เป็นหยัง
เอานมบูดให้กินยังเป็นยังไงบ่ซัว
สิหากด้วยนะเพื่อน อ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเดี๋ยว
บ่มีหยังหลายเลยติ
จะไปกินข้าวแหละ
เออ
เอาฝาก
เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยมื้อแลงเปิดมาเด้อมื้อแลงเด้อนี่ผู้ใดก็ว่าลงมือลงเว้นเฮ็ดหม่องนอนไว้ทานแล้วก็บ่มา จะศูนย์คัก
ลืมเนาะ
ฝากพี่น้อง ยังก่อ ปฏิทิน เล่มละ200เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ใต้คลิปนี้คอมเมนต์นี่
ไป
เอาดูไหม
ฮะ
เอาไปดูไหม
อันบ่อันนั้นที่เอาไว้
ไม่ใช่เอาตัวอย่าง
เอาตัวอย่าง
อ๋อให้ดูแล้ว
ใช่ต้องดูตัวอย่างสิ
ก็คือตาเดียวเห็นดีแต่มันอยู่ข้างในเฮียน
เอา
ตัวอย่าง
เห็นรูปเจ้าของกับสิอันนี้เนาะอันนี้เบิ่งติล่ะ
รักษาหุ่นไว้ยายมันอ้วน
สวยนะ
ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ต้นที่ส่งมาให้ด้วย
ได้ก่อนหมู่ เอ้ย
ห่วย บ่มักสีใดก่อนสองสีบ่มักสีใดเนี่ย บ่มักสีใดเนี่ยก่อนนะ
ก็สีเฉลย เดี๋ยวตั้งสีเฉลยเทื่อเดียว
เออ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ฝากปฏิทินไว้ด้วยนะครับ ผู้ใดอยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปแม่ปุกลุกนะครับ
ครับผม
หรือถ้าเข้ามาใน Facebook ก็ได้
ครับผม
ครับไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ
200 บาท
200 บาท
หักค่าใช้จ่ายจะเป็นค่าอาหารแม่ใหญ่อสม
มาอะไร โอเค bye bye
บ๊ายบาย